การปฏิบัติหน้าที่ นะครับในการสืบสวนสอบสวนนะครับทาง ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านรองนายกสุเทพ เทือกสุบรรณนะครับแล้วก็ท่านผบ.ตร.นะฮะ แล้วก็ท่านพลโทพิเชษนะฮะให้ผมนะครับพลตำรวจโทพีระผู้พิเชษนะครับแล้วก็ท่านพลตรีสนองบุญซื่อนะครับมาร่วมครับแถลงให้ตอบข้อซักถามนะครับในรายละเอียดซึ่งจะมีต่อไปนะครับในครั้งนี้ครับในช่วง2 เดือนที่ผ่านนั้นมานั้นเนี่ยมีคนร้ายที่ได้ก่อเหตุต่อเนื่องนิดนึงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาได้กระทำต่อนะครับแล้วก็จะกระทำกับประชาชนนะครับซึ่งนะครับนะฮะ แล้วก็ หวังว่าแถลงข่าว ในคดีสำคัญในครั้งนี้นะครับ ด้วยหลัก3ประการด้วยกันนะครับประการที่1คือต้องให้ทราบถึงสาเหตุและตัวผู้ที่กระทำความผิดอย่างแท้จริงทุกอย่างนะครับอันนี้คือหลักของการทำหน้าที่ของตำรวจเราความไม่สงบ นะครับของคนร้ายนะครับประการที่2เนี่ยละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะเกิด ให้นะครับข้อมูลนะครับข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราอยากเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมานะครับเท่าที่เราจะเปิดเผยได้ทำให้รูปคดีเนี่ยเสียหายไปนะครับครับงั้นในโอกาสนี้ผม
เป็นคดีคนร้าย ร่วมกันใช้อาวุธปืนสงครามก่อเหตุยิง ราษฎรขณะประกอบพิธีละหมาดในมัสยิดอัลฟุรกอนบ้านแอกะแย ตลอดมาอาจจะดูว่าเกิดความล่าช้านั้นในโอกาสแรกแต่เนื่องจากว่าคดีนั้น คดีในการเกิดในครั้งนี้นะมัสยิดเก่าและมัสยิดใหม่ และเป็นที่สามนั้นเกิดจากการกระทำของกลุ่มคนที่มีความขัดข้องมาโดยตลอดก็เรามาดูว่าจะเชื่อน้ำหนักในสามประเด็นอะไรมากที่สุดก็สรุปได้ว่าที่นะครับ จากนั้นได้มีการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถออกหมายจับผู้หา
เรายังไม่รัดกุมพอนะครับต้องใช้พยานหลักฐานจากทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมาประกอบยืนยันเพื่อความเชื่อถือนะครับส่วน นะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยมีผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยหลายคนด้วยพูดกันแบบง่ายๆมามัดตัวนะครับแต่ตอนนี้มัดตัวได้หัวหน้าโจกก่อนนะครับก็คือนายสุทธิรักษ์นะครับเหตุจูงใจของเขาที่เขาทำครั้งใดที่ มีพยานหลักฐานหรือมีข้อมูลยืนยันว่าทั้งสิ้นนะครับมูลเหตุจูงใจครั้งนี้เกิดจากสาเหตุโกรธเคืองของส่วนตัวเขา นะครับเท่าที่พยานหลักฐานที่เราสามารถตรวจสอบได้อยู่ขณะนี้นะครับงั้นทาง
เข้าให้ นายเบนเนี่ยยืนยันเป็นเรื่องอย่างนี้ครับ
เขาไปชวนอยู่นานไหมคะกว่าน้องจะตัดสินใจไปร่วมขบวนการกับเขาอะ
ไม่นานครับกดดัน
กดดันหมายถึงว่าไปข่มขู่ที่บ้านอย่างนั้นเหรอคะ
ครับ
เมื่อปีไหนคะ
ปี 54
ปี50หลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์แล้ว
ครับ
แล้วมีเพื่อนๆเราเข้าไปร่วมขบวนการเยอะไหมคะ
ไม่กี่คนครับ
ไม่กี่คน แล้วทำยังไงคะ
สาบาน ว่าจะปลดโทษให้เจ้าหน้าที่ และชาวบ้านที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับ กลุ่ม RKK
ตอนซูปอเนี่ยค่ะตอนที่เข้าขบวนการน้องใช้เวลาอยู่กับขบวนการนั้นนานแค่ไหนกว่าจะคิดได้ว่าเราหลงผิดอะค่ะ
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่า
ครับ
แล้วเขากล่อมเกลาเราทุกวันหรือว่ายังไงคะตอนเข้าขบวนการแล้วเนี่ยค่ะ
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง เขาพาไปทำอะไรคะเดือนละครั้ง
ฝึกครับ
ฝึกหมายถึงว่าฝึกเรื่องของการใช้อาวุธหรือว่าฝึกยังไงคะ
เหมือนทหารเกณฑ์ครับ
ฝึกเหมือนทหารค่ะในระหว่างฝึกนี้เขาได้บอกอะไรกับเราบ้างไหมคะ
ตามที่ ท่านผู้สื่อข่าวได้ เรียนถามนะครับ ก็ในทุกปีที่ผ่านมาในเดือนรอมฎอนในทาง กรมน.ภาค 4ส่วนหน้าหรือกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหารก็ให้ความสำคัญนะครับถือว่าเป็นสิทธิของพี่น้องประชาชน ในมุสลิมในพื้นที่อันนี้เราก็ถึงเวลาก็จะดำเนินการตามช่วงเวลาที่ผ่านมาเมื่อปีที่ผ่านมาเราก็ได้ปฏิบัติในส่วนนี้มาก็คิดว่าในปีนี้ก็ทางผู้บัญชาก็ได้เห็นความสำคัญและก็ ให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจัดกำลังดูแลอะไรต่างๆนี่เราดำเนินการมาเหมือนกันปีที่แล้ว
ค่ะตรงนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่2 เดือน